ได้ได้เวลาแล้วได้เวลากิน กินเข้าไปนะครับข้าวหอมเคี้ยวไว้กล้องดูด้วยข้าวหอม
กินอะไรวะ บดกินน้ำเดี๋ยวบด
ไม่รู้ติดติดเด็กมาไม่รู้ นี่นะครับคุณแม่มาจากช่องเจ็ดสีนะครับคนนี้นะครับแม่จุกแม่จุก นี่เด็กแก๊ง หิวแล้วนะครับหิวแล้ว เอาปูดิปิปิ ปูดิปิปิ เร็วเร็ว ไหนปูดิปิปิ หิวนะครับหิว ไฟแจ็คด้วยเลยน้อง